น
แป๊บนึงอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวนั่นน่ะ นู่นบันบอวะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลย
เอาโอ้โหเหี้ยอะไรทำไมดอกกูมันหายไปไหนหมดเนี่ย อ้างก็ไม่ได้อะไรกูยังไม่โดนตีเลยครับ เก็บกากเหี้ย
พวกไร้สมองทำกันอะ
หัวสมองเอาพวกนั้นเลยนะ
เออไอ้เฮียเล่นแบบโนเบนั่นแหละ ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียเราใช้เทคนิคกับมันเยอะพอใช่ป่ะงั้นเราก็ต้องโนเบบ้างเว้ยให้มันจับทางยากหน่อย โนเบอัดหน้าแม่งเลย
เอา
เอาให้มันมึนอะว่าจะจู่ทำไมแม่งโง่
เออ อ่ะ โนเบนโนเบนจริงๆไปอยู่ในยินแล้ว
โอ้ย โอ้ยเหี้ย
โอ้ย มันทำแบบที่กูทำ
โผล่มาจากไหนวะหันไปมองมืออีกทีแม่งเตะมาละ เอ้ ใช่ เราจะมายืนดูคนต่อยกันนะครับตอนนี้อยู่กับดิสภาคสนามรอบ2นะฮะ
ไอ้เหี้ยโนเบนเดียว
<laughs> อะไร
กูเนี่ยโนเบน
ชอบที่ใช้เทคนิคโนเบนไงวะ
นี่ไร้สมองไหมล่ะไร้สมองไหมล่ะไอ้
ก็แค่สแปมอะ ก็แค่สแปมอะ เป็นไงล่ะมึนเลยเฮียตะกี้ยังเล่นเทคนิคเลยจู่ๆก็โง่ จู่ๆก็เล่นโง่งงเลย ไอ้เฮียงงครับมันงงมันงง
อ้าว อ้าวเฮ้ย นี่เนี่ย
เฮ้ยเฮียหลบละ อย่าโดนกูอย่าโดนกูอย่าโดนกู
อ่าเออเออไร้สมองแม่งได้ผล
เห็นไหม คือไอ้พวกไอ้เฮียเนี่ยมันจะได้จับจังหวะว่าจากที่กูดูอะคือมึงพูดมาข้างหลังมันก็หันหลังตามใช่ปะล่ะ กูก็เลย เฮ้ยมึง <laughs> พร้อมกันเป๊ะๆเลย
เออ เออจริง
ใช่ไหม
ต่อยโง่ๆไปเลย แต่โนเบนโนเชนกับคู่กูไรเหี้ย
ม่อนม่อนตกลงมันคือใครวะม่อนที่มาด่า
มันคือไอ้นี่มันอยู่มห้ามันตกมหกไปแล้วเดี๋ยวหนูสรุปให้ฟัง
ไอเห็นมานี่หน่อย
ก็คือเพื่อนหนูอะเมื่อก่อนอะ
มึงอยู่ไหนโอ้โหไอ้ที่เกิดตรงนี้เลย
เพื่อนหนูอยู่ตั้งแต่ปหนึ่งใช่ไหม แล้วมันจอยแมปที่สามมันไป
Vai sentar, vai sentar no Vai sentar, Talibã, vai sentar, sentar no Talibã, Talibã. Vai sentar, Talibã, vai sentar, Talibã.
Galáctico do Funk.